ล่างน่ะ
คนยี่ดอกเนาะจ้ะ
คนเยอะ
เช้าวันที่ 28
ย่านหลายมือขึ้นมากว่า
มันลงต้องขึ้นมาไปนอนมันนั่งเบิ่งอยู่
ย่าน
รถอะเบิดแล้วล่ะจ้ะ
เช้าวันที่ 28 ยังคงท่วมอยู่คือเก่า
เป็นหลายก็
ลดลงอยู่หรอครับ
รถ
ลดอยู่
รถจ้ะเบิดแล้วล่ะ
อะไรเบิร์ดครับ เขาจะปล่อยมีอยู่เนี่ย
เป็นไงล่ะ อยากไปทะเล มีคลื่นให้เล่นด้วย
ทะเลหน้าบ้าน อยากได้ทะเลทะเลมาหา
อยู่หน้าบ้านพอดีเลย ทะเลมาหาถึงหน้าบ้าน มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลย มีแต่คนเขาคิดถึงปั๊มปตทไงเขาเข้าก็เข้าแต่ปั๊มปตทเพราะมีของกิน แล้วก็มีห้องน้ำเยอะ แต่เมื่อกี้เราเข้าไปปตทมา <laughs> ปตทน้ำหมด ก็เลยแอบมาเข้าพีที ไม่ใช่บางจาก ก็พอได้พึ่งใบบุญจังหน่อย ขอบคุณหลายๆ บางคนเดินไปฮอดปตทนู่นนี่เลยนะหน้าบิ๊กซีนะ ไปหาหมวกหาอะไรดีๆก่อนเดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันนะ
หาเจ้าอยู่ ปลา ในบ้าน
อยู่แต่ในบ้านก็เบื่อ เอาหมาออกมาหมาก็ไม่ยอมออกมาด้วย กลัวน้ำเมื่อกี้ เนี่ยเขาทำขึ้นให้เราแล้วเขาทำขึ้นให้เราแล้วกำลังมาแล้ว ใครอยากกินอะไรเนี่ย อู่ข้างหน้าเขาให้กิน มาต่อคิวออเดอร์กับข้าวมีเยอะแยะเลย อร่อยด้วย เด็กๆก็เล่นน้ำสนุกสนานเชียว เห็นบอกมีทั้งส้มตำมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งข้าวผัด ต่อคิวออเดอร์ ขอบคุณนะครับ ส้มตำ2 ถุง กับ ลูกชิ้น เรามีคลื่นด้วยนะ คลื่นทะเลซัดไปซัดมาอยู่นี่แหละ ใครว่าไม่มีคลื่น มีเสียอย่างเดียวที่ มันไม่เค็มแต่มันเปรี้ยวชิมแล้ว เหมือนทะเล คลื่นก็มีรถวิ่งผ่านก็มีคลื่นซัดบึบปับบึบปับบึบปับ ไปเข้าบ้านหากินข้าวก่อน ออกมาเอาอาหารเข้ามาแจกอยู่ข้างหน้านี่เด้อ
อันนี้ผม บอกมีอะไรบ้าง
มีส้มตำ2 ถุง
ไก่ทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอด ลูกชิ้นด้วย อร่อย ขอบคุณประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าผมจะต้องซื้ออะไรเพิ่ม ถึงจะมีแล้วไม่ได้ใช้ แต่ดีกว่ามันจะใช้ แล้วมันไม่มี <laughs> ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง 48 นาที น้ำเริ่มลดแล้ว ทุกคนกำลังทยอยทำความสะอาด ลดเยอะอยู่เด้ มันเริ่มลดจากเมื่อคืนนี้มันทรงตัวใช่ไหม อยู่ระดับนี้ ทีนี้เนี่ยตอนนั้นนะ ที่มันลดลงแล้ว ตั้งแต่เช้ามาน่าจะประมาณ1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วได้ ใช่ไหม เก็บกวาด อย่างดี บ้านเรานี่ถือว่าสูงกว่าชาวบ้านเขาที่ข้างๆเขาไม่ได้ถมเหมือนเรา ไม่เทปูนเหมือนเรา ไปค่อยๆทำไปก่อน ไปเอาของบริจาค
เอาเรือไปใส่
เอาเรือไปใส่
รถมาแล้ว
พี่โน้ตคือไม่เอาน้ำมาด้วย เอาละนั่งเป็นเจ้าเข้าแล้วทีนี้ สวดมนต์ไล่ สวัสดีพี่น้อง เรายังคงอยู่บนเรือ ฮะ อะไรนะฮะ ไม่ขึ้นนะรอระดับน้ำเขาอยู่ เอาป้ายไปรับบริจาคน้ำ เขาให้ก็เอาเก็บไว้ <laughs> กว่าจะมาหาน้ำได้ข้าวเหนียวแล้ว โอ้กระทะลอยน้ำ
ลอยน้ำค่ะ อันนี้เหลือแค่ข้าวเหนียวกระทะละค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับสองห่อก็ได้ พอแล้ว พอแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ได้ข้าวเหนียวไปกิน มาแล้วมาแล้วขึ้นยักษ์มาแล้ว มาแล้วมาแล้วขึ้นยักษ์มาแล้ว
ว่าจะเอาไปให้อยู่
ขอบคุณครับ
จะช่วยกันไปแจกเลย เอาไว้ ได้เข้ากล่องน้ำแจก
ข้าวเย็น กินกินนอนนอนชีวิต
ใช่ เหมือนกัน ของรถนั่นแหละค่ะ
นี่นะ รถไถ เรามีคลื่นน้ำ เรามีคลื่นด้วย เห็นไหม โอ้โห หาไม่ได้หรอกนะครับแบบนี้ ครบรอบ10 ปีพอดี ที่น้ำท่วม คุณหนามีคลื่นด้วยโอ้มีคลื่นยักษ์ขึ้นยักษ์ขึ้นยักษ์ขึ้นยักษ์มาแล้วขึ้นยักษ์มาแล้ว ขึ้นยักษ์มาแล้ว โอ้ โอเคโอเค